บ่นกันจังเลย ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ ไม่เห็นมีใครจะมองหานิสสันนาวาร่ากันบ้างเลยเนาะอยากรู้ไหมว่าซื้อไปอ่ะมันจะคุ้มแค่ไหน วันนี้นะคะ ทุกคนไปดูแบบจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ ใครๆแม่งก็ถามหานะคะว่ามี ดีแม็ก ไหมมีรีโวหรือเปล่า ไม่เห็นมีใครจะมองหานิสสันนาวาร่ากันบ้างเลยเนาะและที่สำคัญนั้นบ่นกันจังเลย ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้รถไม่แรงเครื่องไม่หล่อแถมกินน้ำมันอีกอ่ะแต่วันนี้นะคะทุกคนอยากจะบอกนะคะ ว่าเรามีเจ้านิสสันนาวาร่าให้หมด ห้า คันกันเลยทีเดียว อยากรู้ไหมว่าซื้อไปอ่ะมันจะคุ้มแค่ไหน วันนี้นะคะ ทุกคนไปดูแบบจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ และจะบอกข้อดีและข้อเสียและสเปคกันคร่าวๆกันเลย การออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และที่สำคัญนั้นดีไซน์แบบอย่างดุดัน พร้อมทั้งไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยและคุ้มค่ามากเลยนะคะ กับเจ้านิสสันคันนี้เลยนะคะ ทุกคนนาวาร่า ภายในกว้างพื้นที่ใช้สอยเยอะ แผงคอนโซลดูเรียบหรู หน้าปัดอ่านง่าย ดีไซน์อย่างโดดเด่น เบาะคนขับออกแบบหลักสรีระศาสตร์นะคะและที่สำคัญนั้นยังมีแอร์หลังให้อีกด้วยนะ คุมพลัง สองจุดห้า ลิตรนะคะ ที่สำคัญนั้น หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สี่ร้อยสาม นิวตันเมตร แรงแน่นอนนะคะ คันนี้เหมาะกับการบรรทุกอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดเลยทีเดียวจ้า คุ้มมากๆเลยนะคะ ค่ะทุกคนคะเราก็อยากจะมาบอกนะคะว่าข้อดีของเจ้านิสสันนาวาร่านะคะมียังไงบ้าง ข้อดีของเขานะเลยนะคะเราอยากจะบอกเลยนะคะว่าการวิ่งขับเคลื่อนที่บนท้องถนนเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมาก เขายึดเกาะบนถนนแล้วก็ช่วงล่างเขานี่โคตรดีเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ใครที่เป็นชาวไร่ชาวสวนนะคะ เหมาะมากเลยค่ะกับคันนี้นะคะ กับการบรรทุกเนี่ยเขายกให้เป็นที่หนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ส่วนข้อเสียของเขานะทุกคนค่ะในการเลี้ยวหรือขับเคลื่อนนะคะมันค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงค่ะทุกคนนะเพราะว่าเขาพื้นที่กว้างแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ลำบากต่อการใช้งานค่ะและที่สำคัญนะคะ น้ำมันเขาค่อนข้างที่จะกินนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเราซื้อมาใช้งานนั่นเองนะกับความคุ้มค่าก็หย่อนๆกันแล้วกันเนาะอ่าและที่สำคัญนะทุกคนค่ะเบาะด้านหลังค่อนข้างที่จะนั่งค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงแต่ด้วยความที่เป็นโบนะคะโบสูงแค่ร้อยห้าสิบห้านะคะทุกคนมันก็ค่อนข้างที่จะก็สบายนิดก็สบายอยู่นะแต่ถ้าแบบคนที่เป็นผู้ชายสูงตัวใหญ่หน่อยก็จะลำบากนิดนึงนะคะฝากไว้ก่อนนะคะคันนี้และที่สำคัญนั้นเราไปดูกันเลย แต่ละคันเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะนะคะทุกคนค่ะเราก็จะพาทุกคนมาดูคันแรกกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะเจ้านิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว E รถปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะทุกคนเนาะด้านหน้าเขาเนี่ยทุกคนก็เห็นอยู่นะคะว่าเขาอะจะโครงเดิมเหมือนกันเลยนะคะ มีโครเมียมนะคะเขาแต่งมาเป็นแถบโครเมียมอ่าสวยนะทุกคนนะสีบรอนซ์เงินมันดูแลง่ายด้วยนะที่สำคัญนะยางของเขานั้นก็ปีใหม่ด้วยนะคะทุกคนอ่าลองดูดิว่าทุกคนว่ารถนั้นยางปีเท่าไหร่ ถ้าใครเห็นว่าคันแรกบรอนซ์เงินปีนี้ ปีเท่าไหร่ คอมเมนต์มาให้แอดด้วยนะคะทุกคน อ่ามีกันศาสตร์นะคะ ทุกคนค่ะมีเสาอากาศด้วยนะอ่ายื่นให้ดูเลย สภาพนี่คือดีมากนะ ฟิล์มนี่ตัดติดมาให้แล้วนะทุกคนนะ เอออ่าไปดูเลยภายในนะคะ ทุกคนนะเปิดที่ประตูเนาะ การตกแต่งของเขาเป็นไง ดูสบายตาไหมคะทุกคนค่ะ กำมะหยี่นะคะ เส้นด้ายสีเดียวกันนะคะ ดูแล้วมันแบบ ดูสบายอ่ะดูน่าขับนะ ดูด้วยกันค่ะทุกคนเห็นไหม อยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่ง หนึ่งแสนนะคะ ทุกคนนะ แสนสองก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะรถเขาใช้งานแต่คือตรงไหนข้อดีของเขาคือตรงไหนคะนี่จ้า มันยังใหม่อยู่ทุกคนดู นี่มันเดิมๆจากจากจากเจ้าของเลยนะคะทุกคนค่ะเขาขายให้ในสภาพแบบนี้เลยนะทุกคนนะรถเราเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนนะ โอ้โหอุปกรณ์ครบนะทุกคนนะนี่สมุดการบำรุงรักษารักษาอ่า สาขาบางบอนนะคะซื้อมาจากรถศูนย์แท้ค่ะทุกคนบอกก่อน อย่าหาว่าโม้อีกอ่าที่เก็บสัมภาระแก้วนงแก้วน้ำแอร์นะคะเป็นแบบหมุนแมนนวลอยู่นะทุกคนนะเนาะเราก็ไปดูข้างหลังกันเลยค่ะทุกคนนี่ โลโก้ติดแน่นหนึบมาก ไปหาจับนะคะทุกคน โลโก้ยี่ห้อรุ่นรถนะคะทุกคนโครเมียมนะคะตัดกับ ขอบพลาสติกสีดำนี่คือการตกแต่งของเขานะการออกแบบของเขาเองนาวาร่านะคะทุกคนค่ะ แอล อี ดี เนาะไฟโอ้โห อะไรเอ่ยอันนี้คือมาจากโรงงานแท้ปะ ของแท้จากโรงงานเองนะคะทุกคนนะ นี่ ป้ายก็บอกมาจากไหนนะคะทุกคนนะไม่ใช่รถ ชนรถผีแน่นอนอ่า คันต่อไปนะคะทุกคนค่ะนี่ น้องดำนั่นเองค่ะทุกคนน้องดำของ Caliber นั่นเองนะคะทุกคนคันนี้ยกสูงเดิมๆนะคะเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นที่ภายในกันนะคะ อ่า พวงกุญแจนะคะเป็นแบบ ไฟฟ้าอยู่ใช่ไหมเป็นรีโมทไฟฟ้านะแบบเนี้ย อันนี้คืออุ้ยดูข้างในนะคะข้างในนั้นค่อนข้างที่จะ ก็ไม่แตกต่างกันมากนะคะทุกคนค่ะเออ ไม่แตกต่างกันเลยแตกต่างแค่สีภายนอกนั่นเองเนาะเพราะมันเป็นสีดำใช่ไหมอ่าเราไปชมไมค์กันนะคะไมค์อยู่ที่ หกหมื่น นั่นเองค่ะอยากจะบอกนะคะว่ารถของเรานะคะคันนี้นะคะอยู่ที่ปี สองพันสิบแปด เช่นกันค่ะสีดำคนค่ะเจ้าน้องคันดำคันนี้นะคะข้อดีของเขาไม่ไม่เหมือนกับน้องบอลเงินเมื่อกี้นะที่ดูกันเมื่อกี้สักครู่นี้ใช่ปะนี่เขาจะมีบันไดข้างนะคะทุกคนอ่ารับน้ำหนักได้นะ ไม่พังนะคะทุกคน กันศาสตร์กันคิ้วมีทุกคันนะคะทุกคนค่ะตัดภาพมาที่ข้างล่าง จะไม่มีก็เพราะว่า คันนี้เขาแต่งมาให้เป็นสีบอลทองนะคะมีแม็กกับที่ฝาครอบเบรกอยู่แล้วนะ ตรงนี้ก็จะแตกต่างกันตรงนึงนะคะที่เขาไม่เป็นโครเมียมเหมือนเรา แล้วแต่คนจะชอบเนาะว่าชอบคันไหนนะคนเราชอบไม่เหมือนกันอ่ะไปดูที่น้องสีขาวนั่นเองขาวมุกนะคะทุกคนคันนี้นะคะทุกคนจ๋าโอ้โห งามจังเลยใครไม่บ้านใครไม่มีกระจกนะคะส่องตรงนี้ได้นะไม่ต้องส่องกระจกนะอ่าคันนี้ก็ แตกต่างที่ไหนรู้ปะเขามีทั้งหมดสองประตูอ่าไม่ใช่สี่ประตูนั่นเองค่ะทุกคนอ่า แต่คันนี้นะคะไม่ได้สูง อืมแต่ก็พอสูงอยู่นะเอาจริงๆเพราะว่าเขาก็ดีไซน์สวยอ่ะอ่าภายในนะคะทุกคนอ่า เห็นแล้วชอบกันบ้างไหมคะทุกคนคะสี่ประตูโอ้โห คือแบบว่าเบาะใหม่มากค่ะทุกคนค่ะนี่เขาซื้อมาใช้งานปะเนี่ย อ่าที่สำคัญอู้ตรงนี้ดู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 ตรงนี้ ข้อดีเขานะคะทุกคนนี่คือที่เก็บน้ำที่ใส่แก้วน้ำนะคะทุกคนค่ะ เออถือว่าดีมากเลยนะปกติแล้วชอบเดินทางไกลเนาะไม่มีช่องเก็บของเนาะไม่คันนี้นะคะอยู่ที่ สี่หมื่นนั่นเองค่ะทุกคนแหม อ่ะให้ดูให้ดูชัดๆเดี๋ยวก็หาว่าโกหกอีก อ่าหนึ่งสองเป็นไง ที่แตกต่างก็คือความใหม่แล้วก็ สรีระรูปทรง มันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าที่ความแตกต่างก็คือน่าจะเป็น สี่ประตูนั่นเองนะคะคันนี้พิเศษหน่อยเนาะใครอยากได้สี่ประตูเนี่ยถามหากันเยอะมากเลยนะหกสปีดด้วยนะเกียร์ธรรมดานะ อ้าวมีกล้องอีกแล้วหนึ่งตัวอ่าเราไปดูคันต่อไปเลยนะคะตรงนี้ ตัว E เหมือนกันแต่ตัวนี้น่าจะเป็นแบบไม่ค่อยมีฟังก์ชันอะไรเสริมนะคะทุกคนคันนี้มาจากไหนนิสสันศรีสะเกษคันนี้จะมาไกลหน่อยมาจากต่างจังหวัดแต่ก็อย่าคิดว่าเขาอะมาจากต่างจังหวัดแล้วเขายกของยกอะไรนะ เขาก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะทุกคนค่ะเขาก็ไม่ได้ใช้งานหนักนะเหมือนทุกคนว่ากันแบบว่าโอ้รถต่างจังหวัดใช้งานหนักไม่จริงนะคะทุกคน นี่ กันคิ้วสติกเกอร์ยังไม่ลอกยังใหม่อยู่รถเพิ่งเข้ามาใหม่อยากให้ทุกคนให้เห็นกันเนาะอยากให้รีวิวกันให้เห็นเห็นชัดๆนะ ภายในเหมือนเดิม ไม่มีอะไรแตกต่างเลยค่ะทุกคนแต่แตกต่างคือตรงไหนรู้ไหมอยู่ที่ไมค์ อ่า อยู่ที่ไมค์เท่าไหร่อ่าอ่านไปพร้อมๆกัน ตกใจไหม หมื่นห้าโอ้โห มีเสียงเพลงเพราะด้วย เออเบาะหนังนะคะทุกคนกระบะเบาะหนังนะไปดูยางสิ เห็นไหมเห็นว่าเป็นปีไหนบ้างช่วยบอก โบหน่อยใครเห็นว่าเป็นปีไหนบ้าง ไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะทุกคนเห็นให้ทุกคนเห็นกันอย่างชัดๆเลยนะคะ หาที่ไหนได้บ้างเนี่ยให้ดูกันทุกคันเลยทุกคนบอกเลยอันนี้แต่งเหมือนกัน แต่งเดิมๆทั้งคันนะคะมีโครเมียมเป็นแคปโครเมียมนะคะดูความหรูหราความเงาความสเปคเขาให้มาแล้วครบเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนค่ะจุกไหมคะวันนี้ฮะ เรียงให้ดูแล้วเนี่ยสี่คันเนี่ยพอไหมตั้งแต่คันแรกจนถึงคันสองคันสามคันสี่คันสุดท้ายเนี่ยยังไม่คันสุดท้ายดิคันสุดท้ายมีอีกรอก่อนเป็นยังไงชอบคันไหนมาบ้างเบื่อหรือยัง อยากจะบอกนะคะว่าทุกคันเหมือนกันหมดยกเว้นที่ไมล์นั่นเองกับการใช้งานนั่นเองนะคะอ่าสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้กับคลิปนี้นะคะนี่ เป็นยังไงถ้าแต่งมามันก็หล่อนะเว้ยชอบว่าจังเลยนาวาร่าแต่งไม่หล่อแต่งไม่สุดนะนี่สายลุยโค้ไม่คุยให้เสียเวลานะคะคันนี้นะคะแต่งมาเต็มครบชุดนี่ตัดหมอก โครเมียมให้ กันชนแบบหนวดหล่อสุดนะคะทุกคนค่ะแข็งแรงปะล่ะคนเดินป่าเนาะไม่ใช่คนเดินป่าเดี๋ยวคนที่ทำไร่ทำสวนนะเนาะทุกคนเขาก็ต้องมีไว้กันแมลงไว้นะ เป็นยังไงชอบไหมสีเนี้ยอ่า สีขาว ดุดันก็ชอบอ่ะเออคือเอาคันนี้เชียร์คันนี้ว่ะเชียร์ทุกคันนะจริงเออในใจแม่งอยากได้ทุกคันเลยนี่ไปไปดูตรงนี้ก่อน ไปดู นี่ อันนี้เราไม่คิดเพิ่มนะ ให้ราคาเลย ขายจบที่ราคาเดียวเลยนะทุกคนนะ อยากรู้ราคาก็ไปหลังไมค์แล้วกันเนาะเออตัว E เหมือนกัน แต่การตกแต่งไม่เหมือนกันเนาะ บอกเลยว่าคันนี้จบครบพร้อม อ่า ด้านหลังเสร็จแล้วนะ ไปดูด้านหน้ากันเลยดีกว่าว่า ด้านหน้านั้นนะความใหม่จะใหม่กันสักแค่ไหนเชียว ทั้งหมดห้าคันมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะทุกคนนะ เข้าไปข้างในเลยค่ะทุกคนค่ะ เข้าไปเลย ภายในนะคะทุกคนสะอาดเหมาะกับการใช้งาน เกียร์หกสปีดเหมือนกัน และที่สำคัญนั้นไม่เหมือนกันก็คือตรงไมล์นั่นเองค่ะ มาดูใกล้ๆ ไมล์แปดหมื่น ขับใกล้ขับไกลแต่สภาพแบบนี้เอาเฮ้อะจริง ยอม เอาเฮ้อะจริงๆ เนี่ย ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่คุณเหมือนกันหมดแตกต่างที่ไมล์นะคะทุกคนนะเขาดูแลรถเขาดีมากเลยนะ คันนี้ดูดิยังไงกันบ้างคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ โบนัสนะคะ จัดให้แบบจุกๆไปเลยนะคะนิสสันนาวาร่าของเราทั้งหมดห้าคันกันเลยทีเดียวนะคะอ่าใครที่ดูคลิปเราจนจบนะคะ ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างให้หน่อยนะคะ ว่าชอบคันไหน รักคันไหนช่วยคอมเมนต์นะและที่สำคัญนะอยากจะบอกนะคะว่ารถของเรานะคะราคาเริ่มต้นที่ สามแสน บาทผ่อนเพียง เจ็ดพัน เองค่ะ อย่ารอช้ารีบทำไมรีบดิ <laughs> รีบทำไมก็รีบดิครับนั่นแหละนะที่สำคัญนะคะทุกคนค่ะฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่องทางของเรา อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นั่นเองค่ะ อยากให้เรารีวิวคันไหน นำเสนอคันไหนรุ่นไหนอยากได้อะไรใหม่ๆ ทุกคนช่วยคอมเมนต์ด้านล่างให้กำลังใจเราด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นโควิดนั่นเองค่ะ อย่าไปไหนไกลนะคะ แต่ถ้าอยากซื้อรถไม่สะดวกมาเชิญกดช่องแล้วก็ดูรถได้เลยนะคะ เรามีให้ทุกคนได้ทุกคันนั่นเองจ้า และที่สำคัญนั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันในคลิปหน้า และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ